ทางด้านของทนายเดชาก็ยังได้มีการโพสต์ข้อความนะครับพูดถึงในเรื่องของคดีของคุณแตงโม บอกว่าการฆาตกรรมที่ได้มีการพูดถึงเป็นเรื่องโกหกที่มีการออกมาเปิดเผยว่าเป็นเรื่องโกหกประชาชนทั้งเพ
ค่ะ
โดยทางด้านของทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของนางพนิดาศิระยุทธโยธินแม่ของนางสาวนิดาหรือคุณแตงโมภัทรธิดาดาราสาวที่พลัดตกจากเรือเสียชีวิตได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเพจทนายคลายทุกข์ระบุว่าเตรียมเดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งฟังการแถลงการของเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเกี่ยวกับคดีของแตงโมซึ่งเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าการตกน้ำเสียชีวิตของแตงโมเกิดจากความประมาทของคนบนเรือ กระบวนการสืบสวนสอบสวนในชั้นพนักงานสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วหลังจากนี้ตำรวจจะมีการส่งสำนวนไปที่อัยการจังหวัดนนทบุรีเพื่อพิจารณาออกคำสั่งฟ้องคดีต่อไปจบเสียทีคดีแตงโมในชั้นตำรวจเหลือแต่เพียงพวกหิวแสงที่ยังไม่จบไม่สิ้น ผมจะทำหน้าที่ทนายความของผู้เสียหายให้ดีที่สุดทั้งนี้ครับทางด้านของทนายเดชายังได้มีการโพสต์เพิ่มเติมว่าสอบถามข้อกฎหมายได้ที่ 029485700 รู้กฎหมายกับทนายเดชาความจริงมีสิ่งเดียวคืออุบัติเหตุส่วนฆาตกรรมเป็นเรื่องโกหกหลอกลวงประชาชนเท่านั้นเองหยุดหิวแสงกันได้แล้วครับมันจบแล้วครับเอาเวลาไปทำมาหากินกันเถอะ